สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเชน ณัฐวัฒน์ดาวร้ายตัวพ่อสู้ชีวิตยืนขาแข็งขายหมูปิ้งกลายเป็นคู่รักดาราที่ไม่อายทำกินไม่หมิ่นเงินน้อยขยันทำมาหากินหลังเชน ณัฐวัฒน์และแพรพรรัมภาคู่รักสุดหวานหันมาปิ้งเนื้อปิ้งหมูขายแม้ตัวเหม็นกลิ่นเนื้อย่างแต่หน้าเปื้อนไปด้วยรอยยิ้มนอกจากความรัก ยี่สิบ ปีกว่าจะสมหวังเชนเคยจีบแพรตั้งแต่ ยี่สิบ ปีก่อนสมัยเรียนปีหนึ่งแต่ไม่ติดตอนนี้จากเพื่อนเลื่อนเป็นแฟนแถมจับมือกันขยันทำมาหากินในยุคข้าวยากหมากแพงและเป็นยุคที่ผู้คนต่างตกงานกันมากขึ้นเพราะเทคโนโลยีมาแทนที่ทำให้หลายคนต้องดิ้นรนกันไปหาหนทางทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องอาชีพที่หลายคนเลือกก็คงจะเป็นค้าขายที่เราสามารถเริ่มต้นได้ด้วยตนเองแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าหลายคนอายที่จะต้องไปยืนขายของขนาดดารายังไม่อายที่จะขายของหลักสิบอะไรที่ทำแล้วเป็นเงินเป็นทองทำไมจะต้องอายอย่าแคร์สายตาอย่าแคร์คำวิจารณ์ที่ฟังแล้วรำคาญหูหรือพูดให้เสียความตั้งใจเพราะเงินหายากแต่พูดมากๆก็ไม่ได้เงินเช่นกันทำมาหากินดีกว่าอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาคำนี้ยังคงใช้สอนลูกสอนหลานได้อยู่เสมอเพราะไม่ว่าจะเป็นอาชีพใดก็มีเกียรติด้วยกันทั้งสิ้นหากสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้โดยสุจริตท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Social News ขอบคุณครับ